ย้อนกลับไปในอดีตช่วงปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แก๊งตีนแมว สี่พี่น้องไทยสยามได้ออกอาละวาดย่องเข้าไปขโมยของภายในบ้านเรือนของประชาชน โดยแก๊งสี่พี่น้องนี้ออกตระเวนก่อเหตุกันแบบรายวัน ทำให้เกิดความเดือดร้อนกันทั่วกรุงเทพและปริมณฑล โดยกลุ่มคนร้ายจะมีแผนประทุษกรรมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะคือจะใช้เพียงไขควงเดียว และมีเทคนิคเฉพาะคือบนลงล่าง คือจะปีนขึ้นไปบนหลังคา เปิดฝ้าเพดาน แล้วหย่อนตัวลงไปขโมยทรัพย์สิน ซึ่งในช่วงเวลานั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจนครบาลต่างระดมสรรพกำลังสืบสวนติดตามเป็นเวลานาน จนกระทั่งห้วงปลายปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถจับกุมแก๊งตีนแมวแก๊งนี้ได้ คือสี่พี่น้องตระกูลไทยสยาม โดยการขยายผลการจับกุม ตำรวจยึดของกลางกว่า สามร้อยสี่สิบ รายการรวมมูลค่าทรัพย์สินทั้งหมดที่ยึดได้ประมาณ ยี่สิบเก้า ล้านบาท ซึ่งถือว่ามหาศาลมากในสมัยนั้น ซึ่งต่อมานายไข่เล็กก็ได้เข้ารับโทษในเรือนจำเป็นเวลากว่าหลายปี กระทั่งได้พ้นโทษออกมาเข้าสู่สังคม แต่ว่ายังมีนายไข่เล็ก ซึ่งเป็นน้องคนเล็ก ยังคงลุ่มหลงในเส้นทางสายโจร ออกบินเดี่ยวด้วยวิชาโจรที่เก่งกาจมากขึ้น จนมาถูกจับอีกกว่าสองครั้ง เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เรียกได้ว่าเส้นทางสายโจรนี้ได้ฝังไปอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของนายไข่เล็กไปแล้ว จนมาถึงในปัจจุบัน ชุดสืบสวนเร่งตรวจสอบก็พบว่านายไข่เล็ก ผู้ที่ยังลุ่มหลงในวิชาสายโจร ได้พ้นโทษออกมาตั้งแต่เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และใช้ชีวิตอย่างไร้เงา ชุดสืบสวนไม่รอช้า เร่งตรวจสอบคดีที่เกิดขึ้นใหม่ ก็พบว่าหลายๆคดีที่เกิดเหตุตีนแมวปีนเข้าไปขโมยทรัพย์สินภายในบ้าน มีความใกล้เคียงกับแผนประทุษกรรมของนายไข่เล็ก หากแต่ไม่ใช่แผนประทุษกรรมที่ธรรมดา เพราะนายไข่เล็กมีการพัฒนาทักษะการก่อเหตุ จนเรียกได้ว่าเข้าขั้นเซียน จากการเรียนรู้วิชาโจรมาเป็นชีวิตจิตใจ ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจในหลายๆท้องที่ที่นายไข่เล็กได้ไปก่อเหตุมานั้น แม้ว่าจะพยายามค้นหาพยานหลักฐานกันอย่างสุดความสามารถแล้ว แต่ก็ยังเบาบางที่จะนำไปสู่การออกหมายจับได้ พลตำรวจตรีธีรเดชเล็งเห็นแล้วว่าคนร้ายรายนี้ไม่สมควรที่จะเดินเพ่นพ่านอยู่ในสังคม จึงได้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่ชุด พี ซี ที ห้า และชุดสืบนครบาล เปิดปฏิบัติการเพื่อจะจับตัวนายไข่เล็กให้ได้ โดยปฏิบัติการนี้เรียกได้ว่าท้าทายความสามารถของเจ้าหน้าที่เป็นอย่างมาก เพราะต้องจับคนร้ายให้ได้แบบสดๆ ขณะกำลังก่อเหตุ